ขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด ก้าวกระโดดของเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ประเทศไทยได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับเวทีโลกด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด อาวุธยุทธศาสตร์ที่พัฒนาโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาอาวุธขั้นสูงของกองทัพไทยขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพการป้องปรามภัยคุกคามในภูมิภาคและเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางทหารของประเทศ ที่มาของโครงการโครงการขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากการประเมินสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบว่าหลายประเทศเริ่มพัฒนาและครอบครองอาวุธระยะไกลที่มีอานุภาพสูงกองทัพไทยจึงได้เสนอแผนการวิจัยและพัฒนาอาวุธหนักที่สามารถปฏิบัติการได้ทั้งเชิงรับและเชิงรุกเพื่อให้ไทยมีศักยภาพเพียงพอในการป้องปรามคู่แข่งและรักษาดุลอำนาจในภูมิภาค การออกแบบและพัฒนาการพัฒนาขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด ใช้เทคโนโลยีผสมผสานระหว่างการวิจัยในประเทศและความร่วมมือจากพันธมิตรด้านเทคโนโลยี โดยมีการปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศของไทยรวมถึงการรองรับการยิงจากแท่นยิงเคลื่อนที่ Mobile Launcher เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการใช้งาน สมรรถนะและพิสัยการยิงหนึ่งในจุดเด่นของขีปนาวุธหนักรุ่นนี้คือพิสัยยิงไกลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งภูมิภาคอาเซียนสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำด้วยระบบนำวิถีแบบผสม Inertial Navigation จี พี เอส GLONASS ดาวเทียมไทยที่ออกแบบเฉพาะ ทำให้มีความคลาดเคลื่อนไม่เกิน ห้า เมตร หัวรบมีน้ำหนักสูงสุด หนึ่งพัน กิโลกรัม สามารถบรรทุกหัวรบได้หลายประเภท เช่น หัวรบแรงระเบิดสูง High Explosive สำหรับทำลายโครงสร้างแข็งแรง หัวรบเจาะเกราะ Penetrator สำหรับโจมตีบังเกอร์หรือฐานทัพใต้ดิน หัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับรบกวนระบบอิเล็กทรอนิกส์และสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ระบบขับดันและโครงสร้าง ขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด ใช้ระบบขับดันเชื้อเพลิงแข็งแบบหลายขั้นตอน Multi-Stage Solid Propellant ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุด มอก เจ็ด ในช่วงกลางการบินและสามารถหลบหลีกการสกัดด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้ โครงสร้างตัวขีปนาวุธผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนต่อแรงดันและอุณหภูมิสูง มีการออกแบบให้สามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นของไทยและสามารถเก็บรักษาในคลังอาวุธได้นานกว่า สิบ ปีโดยไม่ต้องบำรุงรักษาบ่อยครั้ง ความสามารถด้านการหลบหลีก เพื่อเอาชนะระบบป้องกันขีปนาวุธ Missile Defense ของคู่แข่งรุ่นนี้ติดตั้งระบบเปลี่ยนวิถีบินแบบสุ่ม Random Maneuvering Trajectory และระบบปล่อยเป้าลวง Decoys ทำให้เรดาร์ติดตามยากยิ่งขึ้นเมื่อรวมกับความเร็วเหนือเสียงจึงเพิ่มโอกาสในการเจาะทะลุแนวป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบูรณาการกับระบบกองทัพ ขีปนาวุธหนักไทย สอง พันยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ถูกออกแบบให้ทำงานอย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายยุทธศาสตร์แบบบูรณาการของกองทัพไทยข้อมูลจากดาวเทียมลาดตระเวนโดรนสอดแนมและเรดาร์ระยะไกลจะถูกประมวลผลร่วมกันเพื่อกำหนดพิกัดเป้าหมายแบบเรียลไทม์ก่อนสั่งยิงจากศูนย์บัญชาการ ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ การครอบครองขีปนาวุธหนักเช่นนี้ทำให้ไทยมีเครื่องมือป้องปรามที่ทรงพลังในระดับภูมิภาค ซึ่งไม่เพียงเพิ่มศักยภาพการป้องกันประเทศ แต่ยังช่วยสร้างอำนาจต่อรองทางการทูตในสถานการณ์ความขัดแย้งต่างๆ การมีขีปนาวุธพิสัยไกลยังทำให้ไทยสามารถปกป้องเส้นทางการค้าและผลประโยชน์ทางทะเลในพื้นที่ห่างไกลได้ มุมมองของนานาชาติ หลังการเปิดตัวขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั้งพันธมิตรและคู่แข่งหลายฝ่ายชื่นชมความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของไทยที่สามารถผลิตอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ด้วยตนเองขณะที่บางประเทศแสดงความกังวลถึงการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาค ข้อท้าทายและอนาคต แม้จะประสบความสำเร็จในการพัฒนาแต่การครอบครองขีปนาวุธหนักก็มีความท้าทาย เช่น การดูแลรักษาและปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ การปฏิบัติตามข้อตกลงและพันธกรณีระหว่างประเทศ การป้องกันการรั่วไหลของเทคโนโลยี ในอนาคตไทยมีแผนพัฒนารุ่นปรับปรุงที่มีพิสัยยิงไกลกว่า สองพัน กิโลเมตร และรองรับหัวรบหลายชนิดมากขึ้นรวมถึงการติดตั้งระบบนำวิถีที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้ตามสถานการณ์ บทสรุป ขีปนาวุธหนักไทย สองพันยี่สิบเจ็ด คือความภาคภูมิใจของประเทศไทยในฐานะชาติที่สามารถก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้ผลิตอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ด้วยตัวเอง การพัฒนาครั้งนี้ไม่เพียงเพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันประเทศแต่ยังส่งสัญญาณให้โลกเห็นว่าไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของตนในทุกสถานการณ์